ทุกคนครับวันนี้ผมจะมาหาลูกแคนนะครับ ตอนนี้แคนผมเหลือสามสิบแปดคนเองโอ้โหมีแต่คนออกทุกคน ผมอยากได้เอ่อ ผมอยากได้คนที่เปลี่ยนชื่อนะทุกคนฝีมือไม่ต้องทุกคน ฝีมือไม่ต้องส่วนเกียรติยศก็ หนึ่งล้านแปดแสน นะทุกคน ฝีมือไม่ต้องทุกคนขอแค่เปลี่ยนชื่อแล้วอยากอยู่ อยากอยู่แบบ อยากอยู่เฉยๆทุกคนแบบ แคนไม่มีอะไรเลยนะไม่มีอะไรจริงๆคือแบบอยู่เฉยๆอะอยู่รับบัตรสร้างห้องอะไรเงี้ยช่วยกัน อย่างเงี้ยขอคนที่ไม่ซ้ำศพขอคนที่ไม่ด่าคนอื่นนะทุกคน ใครที่อยากจะเข้าทักเพจมานะส่วนคนที่ไม่เปลี่ยนชื่อนะครับในแคนผมก็จะเตะออกนะครับ ส่วนคนที่อยากจะเข้าก็ทักเพจมานะทุกคน อยู่เฉยๆอะจะมีใครอยากเข้าปะเนี่ย มีครับหนึ่งหนึ่งกับผมไหมอะไรเงี้ยแบบมีแต่คนมาท้าหนึ่งหนึ่ง สภาพเอาแล้วให้พี่ไปยิงใครตายอะ พี่จะไปสู้ใครได้เลยดูสภาพการเล่นยังเอ๋อเลย พี่เล่นยังเอ๋ออะ ถามว่าลูกแคนผมต้องโหดไหมผมตอบเลยว่าไม่นะทุกคน ไม่ต้องเล่นเก่งหรอก พอเล่นได้ก็พอแล้วทุกคนมีแต่คนยิงอัดหัวอัดหัวอะไรเงี้ยแบบ มันมันมันไม่มันทุกคนมันต้องยิงขาไง เฮ้ยไอ้นี่ขาหักอะอะไรเงี้ย
Go, go, digger, she gon' see me when.
ก็ไม่รู้อ่ะเออตายตั้งแต่บนอากาศมันเอาอะไร เอ ดับเบิลยู วาย เหรอเออ เอ็ม สิบสี่ ยิง ทุกคนครับผมมาเจอเหตุการณ์ประหลาด ไอ้บอสี่ลูก คือยังไง คือคือไอ้บอสี่ลูกมาจากไหน น้องเหมือนบอทเขามาทิ้งไว้บอทมันปรับได้ด้วยเหรอ ไอ้บอสี่ลูกมาจากไหนทุกคน เฮ้ย มันมา drop อย่างนี้ ยังไงอะเหตุการณ์ประหลาดนะเนี่ย ใครเคยเจอแบบผมบ้าง เฮ้ยมายังไง ไอ้บอสี่ลูก งงมากเลยอะ มาจากไหนอะ ดับบุรุษอัดตัว เป็นไงเจ็บปางตาย เอาไม่ตายสักทีละเฮ้ย อุ้ยเขาเนียนมากเลยอะ โอ้ยเฮ้ยทุกคนมีคนมา ทุกคนมีคนมา เพื่อนเข้ามาเนี่ย โดนหัวไปเม็ดนึงอุ้ย นั่นนั่นนี่อุ้ยโคโน่ เฮ้ย คุณโอมาเขามีเขามี ไอวอ แต่ค่อยมีระเบิดเด้อ เอา บอกแล้วไอวอกันระเบิดไม่ได้ แล้วเจอหมาอีกตัวหนึ่งทุกคนโอ้ยหมาหมาตัวนี้เท่มากเลยสีแดงด้วย เป้ง เป้ง เป็นไงสเต็ปเทพ เออ <laughs>
The back door the night you.
ถามว่าต้องเล่นเก่งไหม แหมไม่ต้องทุกคน ลูกแคนผมก็เออ ถามจริงผมจะเอาอะไรไปสู้เขา ดูสภาพ สภาพการเล่นยังเอ๋อเลยอะแบบจะให้ผมไปสู้กับใครได้ล่ะ โอ้ย <laughs> อุ้ย อุ้ย แค่นี้ก็เคยมีคนด่าว่าไก่เหมือนกันเลยทุกคน มันก็เป็นเพราะปุ่มนั่นแหละถ้าใครอยากเก่งก็ลองตั้งเออ
So I'm rolling up, so I'm rolling up, so I'm rolling up. They're telling me.